กราบเรียน ท่านประธานวุฒิสภา กับผมนายสังสิทธิ์พิริยะรังสรรค์ ท่านประธานครับ ประเทศไทยมีพื้นที่ทำการเกษตรที่อยู่ในระบบชลประทาน ที่อยู่นอกเขตชลประทานหนึ่งร้อยสิบเจ็ดล้านไร่ มีเกษตรกรอยู่ สี่จุดสอง ล้านครัวเรือน จำนวน สิบเจ็ด ล้านคนในพื้นที่นี้เนี่ย ไม่มีหน่วยงานด้านน้ำที่มียุทธศาสตร์ ที่จะแก้ปัญหาเรื่องน้ำ ให้แก่พื้นที่นี้แต่อย่างใด มีการไปแก้ปัญหาภัยแล้ง เช่นขนน้ำไปแจก ไปขุดสระ และขุดบ่อบาดาลเท่านั้น คน สิบเจ็ด ล้านคน ที่เป็นเกษตรกร นอกพื้นที่ชลประทาน เป็นกลุ่มคนและเป็นกลุ่มเป้าหมาย ที่คณะกรรมาธิการการแก้ปัญหาความยากจน และลดความเหลื่อมล้ำวุฒิสภา มุ่งแสวงหาแนวทาง วิธีการ และความรู้ในการที่จะเอาชนะ ปัญหาการขาดแคลนน้ำครับ หลักคิดของเราก็คือ เราจะหาแหล่งน้ำขนาดเล็ก ให้แก่เกษตรกร ได้สามารถใช้ได้ตลอดทั้งปี เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรมีโอกาสที่จะใช้น้ำเพื่อการผลิต บริโภค และอุปโภค ท่านประธานครับ น้ำเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุด สิ่งที่คณะกรรมาธิการทำก็คือ การที่เราไปทำฝาย อยู่ในลำน้ำหลัก ลำน้ำรอง ลำน้ำสาขา ลำห้วย และเส้นทางน้ำย่อยๆ โดยสร้างฝายแกนดินซีเมนต์ ซึ่ง นวัตกรรมนี้ได้เริ่มทำมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นระยะเวลา สิบ ปีแล้วครับ แต่จากการที่กรณีของสสพรรคก้าวไกล และประชาธิปัตย์ เสนอความเห็นให้ตัดงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องที่ องค์การบริหารส่วนท้องถิ่น เสนอโครงการจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท เพื่อทำฝายแกนดินซีเมนต์ ทิ้งไปทั้งหมด ผมอยากกราบเรียนท่านประธานว่า ข้อมูลต่างๆที่สสทั้งสองพรรคนำมาเสนอนั้น เป็นข้อเท็จทั้งหมดครับ ไม่มีความจริงอะไรอยู่เลย ที่ผมบอกว่าเป็นข้อเท็จทั้งหมด เพราะภาพและสิ่งที่นำมาแสดงนั้น ไม่ได้มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับฝายแกนดินซีเมนต์ครับ เป็นฝายของชาวบ้านที่ทำขึ้นจากการใช้ดินผสมกับซีเมนต์จริง ฝายแกนดินซีเมนต์เนี่ย แตกต่างจากฝายดินซีเมนต์ของชาวบ้านทั่วๆไปครับท่านประธาน ประการที่หนึ่งก็คือ ฝายแกนดินซีเมนต์เนี่ยต้องใช้หลักวิชาการในการทำงานครับ ดินที่ผสมกับปูนเนี่ย เราใช้คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น เป็นคนทำวิจัย ให้ อาจารย์จากวิศวะจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและอาจารย์จากวิศวะมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นคนไปตรวจสอบแล้วพบว่า ใช้ได้ ประการที่สองครับ ฝายแกนดินซีเมนต์ที่สร้างมาเกือบ หนึ่งพัน ตัวในขณะนี้ แตกต่างจากฝายของชาวบ้าน เพราะเวลาที่น้ำมาเนี่ยฝายทุกชนิดเขาจะพังหมด แต่ฝายชนิดนี้เนี่ยต่างจากเขามันไม่พังก็เพราะว่าหนึ่งเนี่ย มันมีแกนฝังลึกลงไปในดินเป็นสองเท่าของความสูงของฝายตัวอย่างเช่นถ้าหากว่าฝายเนี่ยสูงหนึ่งเมตร จะฝังแกนลงไปอีกสองเมตรกันไม่ให้น้ำเนี่ยมันสามารถลอดไปได้ นอกจากนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าฝายตัวนี้กว้างหนึ่งเมตร จะมีการฝังหูทั้งสองข้างซ้ายและขวาเข้าไปในริมตลิ่งอีกด้านละสองเมตรเพราะฉะนั้นเนี่ยฝายชนิดนี้เนี่ยจึงเป็นฝายที่เอ่อเอาชนะปัญหาเรื่อง ความรุนแรงของน้ำได้ ประการที่สามเนี่ย ฝายชนิดนี้เนี่ยเป็นฝายเตี้ยซึ่งผมเรียกว่าเป็นฝายดำน้ำคือมีความสูงตั้งแต่สามสิบเซน อย่างมากที่สุดก็จะไม่เกินสองเมตร ถ้าน้ำมาสิบเมตรเราทำแค่สองเมตรเพราะฉะนั้นเนี่ยฝายชนิดนี้เนี่ยเป็นฝายที่ไม่มีวันที่จะพังแล้วก็ ไม่ขัดขวางการสัญจรไปมาทางน้ำประการที่สี่ ฝายที่ออกแบบโดย กรมโยธาธิการกระทรวงมหาดไทยเป็นหลักวิศวกรรม ไม่เป็นไปตามข้อกล่าวหาของสสก้าวไกลกับประชาธิปัตย์ว่าเป็นการทำแบบที่ไม่มีหลักวิชาการ ประการที่ห้าการกล่าวอ้างว่า ไม่มีใครกล้ารับรองว่าฝายนี้จะอยู่ได้เกินสองปีก็เป็นการกล่าวเท็จครับเพราะเวลาที่อปทจะทำจริงๆเนี่ยจะต้องมีเงื่อนไขรับรองว่าจะต้องมีความทนทานเกินกว่าสองปีขึ้นไป รวมทั้งยังกล่าวอ้างโกหก ว่าไม่มีใบรับรองมาจากสทนชไม่ต้องใช้ครับ เวลาจะขอจริงๆเนี่ยหลังจากที่ได้รับงบประมาณเขาจะต้องขอ จาก อุทยานบ้างป่าไม้บ้าง หรือว่ากรมเจ้าท่าบ้างถ้าจำเป็นต้องขออนุญาตแต่ฝายเนี่ยส่วนใหญ่อยู่ในลำน้ำลำธารเล็กๆไม่ต้องขอครับ ยกเว้นแต่ถ้าอยู่ในอุทยานกับป่าไม้ต้องขอครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อมูลทั้งหมดผมจึงอยากกราบเรียนท่านประธานว่า โกหกทั้งนั้นแล้วก็ยังโกหกว่า ฝายแกนดินซีเมนต์เนี่ยเก็บน้ำได้นิดเดียว ใช้ได้ไม่กี่ไร่ไม่คุ้มค่าอันนี้ก็โกหกอีกครับ ฝายหนึ่งตัวที่ดอยผีจังหวัดแพร่ตัวเดียวเนี่ย ทำมาแล้วสองปี ให้น้ำแก่พื้นที่ หกหมื่น ไร่ครับ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลทั้งหมดที่อนุกรรมาธิการสสในสภาได้รับรวมทั้งพี่น้องประชาชนทั้งประเทศได้รับเป็นข้อมูลเท็จเป็นข้อมูลโกหกเป็นการกระทำที่น่าละอายที่สุดครับ ท่านประธานครับการจะพิจารณาโครงการใดๆเนี่ยต้องคำนึงถึงผลตอบแทนทางเศรษฐกิจ เงิน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่ ล้านถ้านำไปสร้างฝายขนาดเล็กความกว้าง สิบ เมตร ใช้งบประมาณ สี่แสน บาท จะได้ฝายจำนวน สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด ตัว ฝายหนึ่งตัวสามารถทำให้เกิดประโยชน์ได้ เจ็ดสิบ ครัวเรือน ดังนั้นเนี่ย จึงมีเกษตรกร เท่ากับ สองแสนสองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ครัวเรือน ที่ได้ประโยชน์จากโครงการนี้ถ้าหากว่าหนึ่งครัวเรือนมีห้าคน คนที่จะได้ประโยชน์ทั้งหมดคือ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า คน สรุปว่าหนึ่งครัวเรือนรัฐจะลงทุนเท่ากับ ห้าพันเจ็ดร้อย สิบสี่ บาทครับ เงิน ห้าพันเจ็ดร้อยสิบสี่ บาทเนี่ยนะครับถ้าหากว่าเอาไปทำการเกษตร ที่ตัวเลขเฉลี่ยจากกรมส่งเสริมการเกษตรปี หกห้า ว่าเกษตรกรจะมีพื้นที่ประมาณ สิบเจ็ดจุดสี่เจ็ด ไร่เนี่ย เกษตรกรจะมีรายได้เพิ่มขึ้นเท่ากับต่อรอบนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บาทแปลว่าเราลงทุนเนี่ย ห้าพัน กว่าบาทได้ผลตอบแทนเนี่ยปีละ ห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด บาท สรุปก็คือว่ารัฐบาลลงทุน ห้าพันเจ็ดร้อยสิบสี่ บาทให้แต่ละครัวเรือน ได้ผลตอบแทนขึ้นมาปีละ ห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด บาทหรือประมาณ สิบ เท่าของเงินลงทุนแต่ฝายเนี่ยถ้าหากว่ามีอายุ สิบ ปีนะครับ เขาจะมีรายได้ตอบแทนให้แก่เกษตรกรเนี่ย ห้าแสนเจ็ดหมื่น บาท แต่ถ้าฝายเนี่ยมีอายุถึง ยี่สิบ ปีจะมีค่าตอบแทนเกิดขึ้น หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น บาทสรุปก็คือรัฐลงทุนเนี่ย ห้าพันเจ็ดร้อยสิบสี่ บาทให้แก่ ละครัวเรือน ครัวเรือนจะมีรายได้ระหว่าง สิบถึงยี่สิบ ปีคือ แปดแสนหกหมื่น บาทถึง หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่พัน บาทครับ ท่านประธานครับ ตัวเลขที่ผมได้ใช้การประมาณการทางเศรษฐกิจ อยากจะกราบเรียนท่านประธานว่า นี่เป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนต้องการพี่น้องประชาชนเนี่ยต้องการ ลืมตาอ้าปาก ต้องการมีงานทำต้องการมีรายได้เพิ่มขึ้นต้องการมีชีวิตที่ดีขึ้น นี่เป็นโครงการที่ให้โอกาสชีวิตแก่ประชาชนครับ สิ่งที่ผมสงสัยก็คือว่าสสก้าวไกลกับสสประชาธิปัตย์เนี่ย ไม่อยากเห็นประชาชนมีโอกาสเลยครับถ้าโครงการนี้ออกมาในเดือนพฤษภาเนี่ยเขาจะสามารถสร้างฝายได้ทันทีครับจะทันหน้าแล้งเพราะว่าฝายชนิดเนี่ยใช้เวลาสร้างเนี่ยนะครับสามวันห้าวันเจ็ดวันก็เสร็จแล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อไม่มีน้ำก็ไม่มีโอกาสในชีวิต ไม่มีคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วก็ทำให้โอกาสที่จะคืนศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ที่จะพ้นจากความยากจนก็ไม่เกิดขึ้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ย โครงการเนี้ยไม่ใช่เอาเงินไปให้ชาวบ้านไม่ใช่เอาสิ่งของไปให้ชาวบ้านแต่เอาน้ำไปให้ชาวบ้านครับ เพราะฉะนั้น การที่ท่านเนี่ยไปตัดงบประมาณของชาวบ้านเนี่ยเป็นเพราะว่า ท่านไม่อยากให้เขาพึ่งตัวเองได้หรือครับท่านประธานครับสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยเป็นความจริงทั้งหมดที่ผมได้ออกไปเห็นได้ด้วยตาของผมเองมาตลอดห้าปีเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่สสก้าวไกลและประชาธิปัตย์เนี่ยไม่อยากเห็นประชาชนพึ่งตนเองเอาชนะปัญหาความแล้งภัยแล้งซ้ำซากเนี่ยผมอยากจะเรียนถามว่าท่านมีผลประโยชน์อื่นใดแอบแฝงหรือเปล่า และผมขออนุญาตสื่อสารไปถึงพี่น้องทุกท่านนะครับว่ากรุณาจดจำชื่อสสและชื่อพรรคของเขาเอาไว้ด้วย แล้วก็ช่วยบอกไปยัง พี่น้องประชาชนของท่านในหมู่บ้านด้วยนะครับว่าใครคือคนที่มาโฆษณาหาเสียงแต่เวลาที่ท่านจะมีโอกาสเขากลับทำลายโอกาสและความหวังของท่านไปแล้วท่านก็ไม่ต้องไปเลือกบุคคลและพรรคการเมืองเหล่านั้นครับกราบขอบพระคุณครับท่านประธานครับ